เป็นจังไดแน่ล่ะ เออเป็นจังไดเอา
ไม่รักกันจริงแฟนคลับแต่ละบ้านคงไม่ยอมซื้อตั๋วเข้างานนะคะเพื่อเปย์ใหญ่แบบนี้ค่ะ มาลัยเงินครึ่งหมื่นให้กับเหล่าหมอลำตัวจิ๋วคณะแสงทองฟินแลนด์นะคะที่ทยอยเปิดตัวนักร้องคนใหม่ค่ะก็เน้นคอนเซปต์คณะหมอลำรุ่นฟันน้ำนมปั้นเด็กอายุน้อยขึ้นมาค่ะตามรอยความสำเร็จของสตาร์หมอลำวัย สิบเจ็ด ปีน้องเพลงแสงทองฟินแลนด์นะคะที่แจ้งเกิดจากเพลงดัง ยี่สิบเอ็ด ล้านวิวหอยใจบั้งไฟแสนค่ะถูกนำไป cover ล้นโซเชียลเลยทีเดียวมีคณะหมอลำนำไปร้องบนเวทีจนเป็นไวรัลขึ้นมานะคะ สำหรับเด็กสาวจากจังหวัดยโสธรที่โตมากับท้องนาและเสียงเพลงลูกทุ่งไม่คิดล่ะค่ะว่าชีวิตนี้จะได้อยู่บนเวทีหมอลำร้องเพลงให้แฟนๆฟังชีวิตนี่เปลี่ยนไปไหมเปลี่ยนมากค่ะนับจากวันแรกที่มาฝากตัวกับหัวหน้าวงผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์แพรวพราวแสงทองโดนปฏิเสธค่ะเนื่องจากตอนนั้นคณะไม่ได้มองหานักร้องใหม่แต่ก็สู้จนผู้ใหญ่เปลี่ยนใจบอกว่าไม่รับไม่เป็นไรแค่อยากร้องเพลงให้ฟังค่ะ จนถึงวันนี้นะคะแสงสปอตไลท์สาดส่องลงมาเยอะกว่าเดิมค่ะน้องเพลงบอกว่าเรื่องที่ยากคือต้องไม่หลงไปกับชื่อเสียงและพยายามพัฒนาทักษะการร้องการโชว์พร้อมกับมีเรื่องไม่คาดฝันเกิดขึ้นนะคะเมื่อไหร่ก็ได้เลยบนเวทีแม้จะยังไม่เคยเจอปัญหาเรื่องความปลอดภัยแต่ก็มีเรื่องแรงๆที่กระทบใจนะคะจากคนดูระหว่างที่แสดงจนเก็บไปร้องไห้หลังเวทีเกือบจะโชว์ต่อไม่ไหวค่ะ
แฟนคลับเพิ่นเป็นจังไดแน่ล่ะ
คือมันเป็นโชว์บั้งไฟแสนนะไหมค่ะหนูบ่ได้ลงไปรับเงินไปรับทิปทางนอกนะไหมค่ะวันนี้หนูก็ลองไปลองไปวันนี้หนูขึ้นไปอีกทีนึงเขาจะก็ว่าอุ้ยทำไมหญิงจังไม่มารับเงินเลยไม่มารับทิปเลย
เสียใจไหมที่เรารู้สึกว่า
ไม่ ไม่ค่ะเพราะว่าความคิดของคนเรามันแตกต่างกันอยู่แล้วมีคนรักและคนชอบมีคนไม่ชอบก็ต้อง มีคนเกลียดมีคนชังแต่ว่าคนรักเราก็มีตอนขึ้นเวทีนี่ก็คือทำให้แฟนเพลงแบบว่ามีมีความสุขค่ะเราจะไม่เอาความรู้สึกส่วนตัวของหนูนี่ค่ะไปใส่กับหน้าเวทีจะเอาแบบให้ทุกคนแบบมีความสุขค่ะไม่เอาความนี่ตัวเองไปเพราะว่าลงมาหลังเวทีก็อาจจะมีเสียใจน้อยใจบ้าง
เมื่อเจอคอมเมนต์กระทบใจค่ะทั้งในชีวิตจริงและก็โลกออนไลน์น้องเพลงเลือกปรึกษากับผู้ใหญ่ในคณะที่น้องไว้ใจนะคะก็เอาคำแนะนำมาปรับค่ะว่าเลือกแค่หนึ่งคนที่ชังหรือ เก้าสิบเก้า คนที่รักและพร้อม support ส่วนความหวังที่ตั้งเป้าหมายไว้นะคะในปีนี้ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คือขอให้มีงานโชว์เข้ามามากๆค่ะตอนนี้เนี่ยก็เริ่มมีงานเดี่ยวติดต่อเข้ามาบ้างแล้วเพราะว่ากำลังเก็บเงินให้ได้เยอะๆช่วยปลดหนี้ธกสให้กับพ่อแม่และสร้างบ้านหลังใหม่เป็นของขวัญค่ะ เธอบอกตอนนี้เนี่ยสามารถปลดหนี้ไปได้ครึ่งหนึ่งแล้วนะคะ